เมียผมผ่าตัดกระเพาะมาแล้ว และตอนนี้น้ำหนักก็ลงมาประมาณ 30 กิโลกรัมนะครับ แน่นอนว่าใครเห็นเมียผมสภาพในตอนนี้เนี่ยก็ต้องมีความรู้สึกว่าโอ้โหการผ่าตัดกระเพาะที่รัตตินันเมดิคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันทำให้ร่างกายของเมียผมดีขึ้นจริง ๆ แต่แน่นอนครับว่าบนโลกนี้มันไม่มีอะไรที่ดี 100%ครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อเมียผมผ่าตัดกระเพาะไปแล้วเนี่ยผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ รวมไปถึงเอฟเฟกต์นะครับที่ไม่พึงประสงค์ และเมียผมจำเป็นต้องปรับตัวเป็นอย่างยิ่ง เพื่อที่จะได้มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขเนี่ยมันคืออะไรบ้างครับ มาเริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมเห็นเป็นประจำเลยก็คือการอาเจียนครับ ทุกๆ ครั้งที่เมียผมรับประทานอาหารนะครับด้วยความที่ว่าขนาดของกระเพาะของเมียผมตอนเนี้ยเนื้อที่เนี่ยมันเหลืออยู่แค่ประมาณ 20%นะครับทำให้เวลาที่ตอนเมียผมกินอาหารเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าร่างกายเนี่ยมันจะปรับตัวได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ ก็เลยอาเจียนทุกๆ ครั้งครับ ไม่ว่าจะกินมากหรือว่ากินน้อยเนี่ยก็จะมีอาการผะอืดผะอมนะครับแล้วก็อาเจียน เพราะฉะนั้นเวลาที่เมียผมเนี่ยไปร้านอาหารนะครับหรือว่ากินข้าวอยู่บ้านก็ตาม เราจะต้องเตรียมเหมือนกับถุงพลาสติกไว้สำหรับการอาเจียนโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งถามว่าการอาเจียนเนี่ยมันทรมานไหม เมียผมบอกเลยครับว่าใช่ทรมาน เอฟเฟกที่2นะครับก็คือเรื่องของกรดไหลย้อนแล้วก็การแสบท้องครับ บางครั้งเนี่ยเมียผมเนี่ยนอนๆอยู่นะครับก็ตีสองตีสามตื่นมาแสบท้องมากเลย ไม่รู้จะทำยังไงดีก็ต้องกินพวกยาลดกรดนะครับอย่างกาวิทคอนนะครับรวมไปถึงพยายามจิบนมโปรตีนให้บ่อยๆนะครับเพื่อเป็นการ บรรเทาอาการนะครับแสบท้องนะครับ 3. อ่อนเพลียอ่อนแรงครับ อันนี้เข้าใจได้เลยจากคนที่เคยกินอาหารปริมาณเยอะๆนะครับ พอปัจจุบันนี้เนี่ยกินอาหารปริมาณน้อยลงนะครับ เหมือนกับว่าเวลาที่เมียผมออกไปข้างนอกแล้วต้องใช้แรงอะไรเยอะๆอย่างนี้เนี่ยจะมีอาการอ่อนแรงเพลียและบางครั้งก็อาจจะหน้ามืด เมื่อก่อนเนี่ยเจอคนรุมถ่ายรูปเยอะๆเนี่ยเมียผมก็สู้ไหวนะครับมาจะมากี่คนก็ได้ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเริ่มแล้วครับ เริ่มสู้ไม่ค่อยไหวครับ เวลาเจอคนรุมถ่ายรูปเยอะๆ ก็จะมีอาการหน้ามืด วิงเวียนศีรษะนะครับ แล้วก็อ่อนเพลีย บางครั้งเนี่ยก็เหมือนกับรู้สึกจะไม่สบายเล็กน้อยนะครับ เอฟเฟกที่4นะครับที่ผมเห็นคือผมร่วงครับ เมียผมเนี่ยเป็นคนที่ภูมิใจในเส้นผมของตัวเองมากเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยหนาแล้วก็ดกดำเผลอๆเนี่ยถ้าเกิดซูมไปเนี่ยเราอาจจะเห็น1รูขุมขนมีผมงอกขึ้นมา4เส้นเลยก็ได้ แต่ทันทีที่ตัดกระเพาะครับ ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็เตือนนะครับว่ามันจะมีอาการผมร่วงนะ เพราะฉะนั้นเรื่องของสารอาหารเนี่ยจะต้องพยายามกินให้ครบให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่ากระเพาะของเมียผมเนี่ยมันเล็กมากนะครับ มันจุอาหารได้น้อย ถ้าเราอัดอาหารที่ไม่มีประโยชน์เข้าไปเนี่ยนะครับ ร่างกายเนี่ยมันก็จะส่งเอฟเฟกต์นะครับ มันจะเหมือนกับอาการของโรคขาดสารอาหารนะครับทำให้แบบผมร่วงผิวแห้งนะครับ เมียผมเจออาการเหล่านี้ครับ แต่ว่าคนอื่นเนี่ยเขาเจออาการหนักกว่าเมียผมอีกนะ บางคนเนี่ยผิวหนังก็คือเหมือนกับเหี่ยวย้อยเลยครับ แต่โชคดีที่ว่า ภรรยาของผมเนี่ยนะครับผิวหนังเนี่ยยังตึงอยู่เลยครับ อันนี้ก็ถือว่ารอดไปนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ หมอเคยเตือนนะครับว่าถ้าเกิดเราตัดกระเพาะมาแล้ว เราจะต้องพยายามจิบน้ำให้บ่อยๆ จิบน้ำให้เยอะๆ พยายามกินน้ำนะครับให้ได้ประมาณ 1 ลิตรครึ่งหรือว่า 2 ลิตรต่อวันเนี่ยนะครับ แต่พอกระเพาะมันเล็กเนี่ยพอเมียผมกินน้ำเข้าไปเนี่ยผะอืดผะอมครับ รู้สึกจุก รู้สึกแน่น แล้วบางทีมันก็แบบกินไม่ไหวอะกระเพาะมีแค่นี้แต่ต้องกินน้ำให้ได้ประมาณ 1 ลิตรครึ่งถึง 2 ลิตรต่อวัน ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ และนี่แหละครับก็คือเอฟเฟกนะครับที่เมียผมเจอนะครับ ใครผ่าตัดกระเพาะและเจอเอฟเฟกอะไรบ้างก็ลองมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับเผื่อว่าจะได้เป็นวิทยาทานให้กับคนที่กำลังศึกษาเรื่องนี้ครับ